สวัสดีครับ คลิปแรกมาตาเวิลด์มาโชว์เล่น Roblox ครับ วันนี้เข้ามาที่เกมชื่อ Blox Fruit Free Something อ่ะ เข้ามาแล้วครับ มาต้าช่วยบอกหน่อยมาทำอะไรครับเนี่ย มาต้ามาทำอะไรครับ เดินไปไหนเนี่ย อุ๊ย
เล่นเกม
มาต้าโดนอะไรอ่ะทำไมมีแสงออกมาด้วย
ฆ่าเพื่อน
ค่ะเพื่อนฆ่าไม่ได้นะ ต้องมีเพื่อนอยู่ด้วยเยอะๆ ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่สนุกหรอก อ้าวแล้วทำไมหนูล้มไปแบบนั้นน่ะ หนูโดนอะไร
ไม่ได้โดนอะไร
อ้าว <laughs> แล้วมาต้าทำไมถึงมีแสงครับ ต้องกดอะไรหรอ
กดปุ่มตรงยูส
หรอ อุ๊ย มาต้ายืนทำอะไรอ่ะ อุ๊ย หันแล้ว อุ๊ย นี่หนูลอยได้ด้วยหรอ มาต้าจะไปไหน
ใช่
แต่นี่เก็บดาวเหรอ เอาไปทำอะไร
เอาไว้สู้
อ้าว แล้วทำไมเราถึงเดินเข้ามาในนี้
เอาไว้สปาว
เสียงแหบมากวันนี้ วันนี้มาต้าเสียงแหบมากนะคะ เป็นคลิปแรกของเรา อุ๊ย สู้กับตัวอะไรอ่ะ ดราก้อนเหรอ
ใช่
แล้วหนูหายไปไหนแล้วอ่ะ ทำไมหม่าม้ามองไม่เห็นหนู เอ้า หนูปล่อยแสงนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
ปล่อยแสงก็คือตอนสู้
แล้วดราก้อนไปไหน ดราก้อนเดสมอลเล่ไปแล้วเหรอ
อือฮึ
โอ้เก่งจังเลย อุ๊ย แล้วหนูโดนอะไรอยู่เนี่ย ทำไมหนูมีแสงขึ้นฟ้าฟาดด้วย สุดยอดไปเลย แล้วในมือหนูถืออะไรอยู่
มือหนูถือธงฟ้า
เหรอ แล้วมันเอาไปทำ เอ้า ดราก้อนยังไม่ตายนี่ มาม่าเห็นหางมันไวๆ เราจะต้องทำยังไง นั่งเล่นอยู่เฉยๆ แล้วไม่เดินไปไหนเลยหรือ เดินไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว
เร็ว
ไปเร็ว เร็ว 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 โอ้ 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 อ้าว ล่วงลงมาเหมือนเดิม ทำไมไปไหนไม่ได้เลย อยู่ใน safe zone ตลอดเวลา ไม่กระเดิดกระเดี้ยวไปไหนเลย มาต้าของมาม่า
เดี๋ยวหนูจะเดิน
หนูจะเดินไปไหนครับ
เดี๋ยวหนูค่อยเดิน
แล้วหนูมองอะไรอยู่ หนูกำลังดู ฟีเจอร์ใหม่อยู่เหรอ
ใช่
ในกล่องนั้นมันคืออะไรครับ Fruit Diamond Fruit Do Awakening Fruit Oh what happened เออเลย
เพิ่งซื้ออันนี้ไปแล้ว
หนูซื้อไปแล้ว หนูเอาเงินที่ไหนไปซื้อ โอ๊ะ หนูโดนอะไร หนูกระโดดสีแดงไม่ผ่านเหรอ ทำยังไงเราถึงจะผ่านไปได้ หนูต้องลอยใช่ไหม อ๋อ ต้องกดรัวๆอย่างนี้เหรอ แล้วจะลอยได้ อุ๊ย เข้าไปอีกแล้วเหรอ เข้าไปทำอะไร โอ้ ใครทำอะไรหนู เด้ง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 ออกมา โอ้ my goodness มาต้าโดนอะไรเนี่ย อยู่ที่ไหนเนี่ย มาต้า มาไม่เข้าใจเลย เล่นอะไรเนี่ย เข้าไปใหม่ ฮึบ วะ มันคืออะไร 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 มาต้า มันคืออะไร อธิบายสิ Fruit Spin มาต้าโดดเข้ามาแล้วที่ Fruit Spin
กำลังจะมาซื้อพุทธ
ซื้ออะไรครับ หนูไม่ตั้งเหรอ
เดียว
และ ZXCV คืออะไร
มันบอกว่า
Click and buy วูบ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 หนูซื้ออะไรมาทำไมมือหนูรัวขนาดนั้นน่ะเหรอ
อามาเมื่อกี้
ฮะ
หนึ่ง มันก็เทเลพอร์ตไปแล้วมันก็มาอยู่ตรงนี้เฉย
เหรอ อยู่ตรงนี้เฉยเหรอ
ซื้อเลย ทำไมหนูไม่มาซื้อ
โอ้ย มาต้ามาม่าเวียนหัวไปหมด หนูซื้ออะไร Do you want a random food for โอ้อ่านไม่ทันเลย random random random
ลีกันลี
Come on you got common one. What is this? What is the green box?
รี วายฟู
You want food? โอ้ โอ้มาต้าเราโดนอะไรเนี่ย
ดูนะ
โดนลุมสกรรม ใครสาบ ฮะ เอาแล้วเราอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงกลางเหรอ
แล้วต้องกดปุ่มนี้ถึงมันจะหายเขาจะหายช้าๆ
เหรอ มันจะหายช้าๆเหรอ กดปุ่มอะไร
ใช่
อุ๊ย นี่หนูพิมพ์อะไรอีกแล้วเนี่ย เอาหนูออกแล้ว เลิกเล่นแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ยัง